เศร้า ดาราหนุ่มชื่อดังเสียชีวิต หลังป่วยหนักเขียนข้อความสุดท้ายยิ่งอาลัย สื่อจีนรายงานข่าวเศร้า เหวินซงหนาน หรือโคบา ดาราหนุ่มชาวฮ่องกง เสียชีวิตลงในวัย 29 ปี เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา ภายหลังจากป่วยด้วยโรคมะเร็งหายากอย่าง โรคมะเร็ง กระดูกอีวิง ซาโคมา และเข้ารับการรักษามานาน 1 ปี สร้างความเศร้าเสียใจให้กับแฟนๆ ผู้ติดตาม ล่าสุดมีการเปิดเผยบันทึกสุดท้ายฝากไว้ให้ครอบครัว เพื่อให้นำมาเผยแพร่ในวันที่เขาจากไปแล้ว ข้อความของเหวินซงหนานถูกเขียนขึ้นมาเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ก่อนจะถูกนำมาเปิดเผยโดยครอบครัวในวันที่ 13 กรกฎาคม หลังจากเขาเสียชีวิต โดยเนื้อหาบางส่วนระบุว่า ผมขอโทษที่ต้องบอกเรื่องที่ยากมากให้ทุกคนทราบ เมื่อคุณอ่านบทความนี้ ผมคงจากไปแล้ว ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมพยายามยอมรับการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย ผมเลือกที่จะไม่เปิดเผยอาการหรืออธิบายใดๆ เพราะผมไม่มีความกล้าที่จะมายอมรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เป็นเวลาเกือบ 3 สัปดาห์แล้ว ตั้งแต่ผมเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล และขณะที่ผมเขียนบทความนี้อาการก็ไม่ดีขึ้น แต่กลับแย่ลงไปอีก ผมไม่มีความรู้สึกเลยตั้งแต่ใต้หน้าอกลงไป ไม่สามารถควบคุมการขับถ่ายได้เลย ต้องใช้ผ้าอ้อมและใส่ท่อปัสสาวะ เซลล์มะเร็งได้แพร่กระจายไปทั่วร่างกายเช่น หน้าอก ปอด กระดูกสันหลังหลายจุด ต่อมน้ำเหลือง และยังมีก้อนเนื้อที่รู้สึกได้ในบริเวณที่บอบบางเช่น กระดูกสันหลังส่วนคอ และหนังศีรษะ ผมรู้สึกเจ็บปวดตลอด 24 ชั่วโมง ในช่วงสุดท้ายของชีวิต ผมขอขอบคุณเพื่อนๆ ญาติ และผู้คนจากทุกสาขาอาชีพที่คอยให้กำลังใจ และแสดงความห่วงใยอย่างต่อเนื่อง ผมรู้สึกโชคดีและรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งที่มีพวกคุณร่วมเดินทางครั้งนี้มาด้วย ด้านต้นสังกัดได้ยืนยันข่าวเศร้าดังกล่าว พร้อมทั้งขอแสดงความเสียใจและส่งกำลังใจให้กับครอบครัวและคนใกล้ชิด ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติ และขอให้ดวงดาวที่งดงามดวงนี้ไปส่องประกายอยู่บนท้องฟ้าต่อไป ทางทีมงานของเราต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ